สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้า เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า ประมาณบ่าย 2 จ้า มื้อนี้มาไวกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่งจ้าพี่น้อง เพิ่งแล้วเวียกเนาะจ้า เพิ่งแล้วย่างจ้าพี่น้อง มาลุ้นกับยายว่ายายสิได้แกงหรือบ่เนาะจ้ามื้อนี้ เข้ามาก็มาหาคลิปให้พี่น้องเบิ่งละจ้า พิกัดกับป่าหนองมิก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกจ้า เปิดอยู่ในดอกเห็ดจ้าพี่น้องมื้อนี้ เป็นเห็ดระโงกสองจูมจ้าพี่น้อง จ้า ทีแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง มาลุ้นหมู่กะพอได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ เป็นระโงกแดงจ้ะ พ้อบานหนึ่งจ้า จูมเพิ่นบ่มีบ่เนาะจ้ะพี่น้อง พ้อบานกับบานแล้วจ้ะ องนกจ้ะ ก็นำหาเห็ดรวมๆเลยจ้ะพี่น้อง ผึ้งดำจ้า มาพ้อเอฟซีเพิ่นหาคือกันจ้ะ จ้ะ
มายามใดก็มาเอาแต่อยู่แถว
เห็ดระโงกบ่ เห็ดระโงกมันบ่
นี่เห็ดอันอีหยัง เห็ดหาด
เออ ก็โฮมนำมื้อนี้ล่ะ แต่ว่าข้อยมา ข้อยก็มาค่ำ ข้อยก็มา พอได้หาคลิปหน้าลูก
คนเฮ็ดคลิป จ้ะ เองมันก็ได้เงิน ว่าละเฮ็ดคลิป โอ้ จูมมันได้
จ้ะ เอา
มื้อแกง โอ้ ยังไงเนาะ ใช่ล่ะ นั่นบ่ตา ตาเฮ็ดคลิป
<laughs> บ่าย 3 แล้วเว้ย ออกจากไฮ่ก็ได้
บ่จะเก็บยางหาเลาะไป ฝนตก ครับ ดีเป็นเลาะ
เห็ดดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ มาอีกดอกหนึ่งงามๆจ้ะพี่น้อง ส่วนนี้ก็เป็นเห็ดดอกแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ ของเขาจ้ะ ดำอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แม่ดอกหนึ่งจ้ะ แล้วมันออกจังได๋ดอกจ้ะพี่น้อง บ่เคยเก็บก็บ่มี ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เผิ้งดำจ้ะ ยังได้อยู่จ้ะ เผิ้งดำจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะนะ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดดอกจ้า จ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง ดอกจ้ะ บ่เอาจ้ะ เป็นละ พ้ออีกดอกหนึ่งงามๆ จ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เห็ดดอกละจ้ะ ดอกแหล่จ้า สองดอกจ้ะพี่ สองสามดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่อวบปานใดเด้อจ้ะ เห็ดออกหน้านี่จ้ะ จ้ะ ตัวนี้ก็ออกเห็ดดอกแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าขาวจ้ะ จ้ะ จ้า แล้วเวียกแล้วงานจะออกมาหาเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะพี่น้อง เห็ดขาวดินงามๆ จ้ะ จ้ะ บ่มีเห็ดละโงกคือหมู่เด้อจ้ะพี่น้อง มาแล้วจ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่ง จ้ะ น่าจะเปิด จ้ะ ดอกหนึ่ง มันจิ้มแจ่วก็แซ่บกันนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดดอกละแซ่บช่วงนี้จ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ ยายย่างกายมาสิพามาเอาเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยเห็นเพิ่นหน้าตาผู้ดีผู้เฒ่าเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ป่าหาจ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ สองดอกงามจ้ะนะ โอ้ย แม่ดอกใหญ่อยู่แต่ว่างามจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะพี่น้อง ถึงบ่อลังการกะ คือว่าแหละเนาะจ้ะพี่น้อง บ้านเรือนโมก็ส่ำนี้แหละจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวดอกหนึ่ง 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 จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง จูมเป็นแล้วจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะนี่ งามจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่นี่ จูมหนึ่งจ้ะ จูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยว หอยเดือกินเพิ่นเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดไปนำกับฝนตกไปเด้อจ้ะพี่น้อง ลองนี้ยายบ่เอา จ้ะ จ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องโอ้ย เห็ดเผิงดำกระเพาะเด้อจ้ะพี่น้อง หมุนไปหมุนมา เพิ่นออกน้ำกันจ้ะเห็ดเผิงดำจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ ป๊าด งามจ้ะจ้ะ อันนี้ เผิงดำดอกหนึ่งจ้ะ แล้วจ้ะพี่น้อง เผิงดำจ้ะ แล้วจ้ะ แล้วออกใหม่จ้ะพี่น้อง มองนั่นจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง เพิ่นห้ำเพิ่น ก็งามอยู่จ้ะเพิ่นแข็งเนาะจ้ะเฮ็ดชนิดนี้ ดำดอกบางใหญ่จ้ะพี่น้อง ป๊าดเท่าหน้าใหญ่เลย ดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง เป้ย ยายสิเปิดให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง บ่จ้ะเนี่ย เก็บเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ำแล้ว จ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะพี่น้อง งามเลยจ้ะ จ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะพี่น้อง มันหนังแหละ อะไรพี่น้อง ยายก็สิเก็บเอาดอกบานไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นแกงเด้อจ้ะนี่ พ้อดอกบานก็เอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะเห็ดช่วงนี้มันอึดเด้อจ้ะพี่น้อง พ้อบานก็บานนะจ้ะ จ้ะ จ้ะ นี่ บานแล้วจ้ะพี่น้อง นั่นบ่จ้ะนี่ ให้ยายเอามีดก่อน โอ้ ถ้าสิจิ้มพี่น้องเบิ่งจ้ะนี่ จ้ะ บานแล้วจ้ะพี่น้อง ยายก็บ่ได้จิ้มให้เบิ่งเบิดซุตอนเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนตกแฮง เต็มตาแล้วสิอวยเมือแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ เพราะว่าฝนก็ตก จ้ะ จ้ะ พ้อไข่เห็ดละโงกขาวจ้ะ ซุมื้อเท่านั้นยังพ้อเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ สองไข่จ้ะ จ้า มาสรุปผลงานนำยายเอ็มพาเลาะจ้ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดค่ำๆ จ้ะ หมานอยู่จ้ะ เป็นเห็ดรวมๆ จ้ะ มีเห็ดละโงก เห็ดเผิ้งแดง ขาลาย เห็ดหลังแหล่เด้อจ้ะ เหลือตาจ้ะพี่น้อง จนได้ใส่ถุงจ้ะ ตัวนี้เป็นเห็ดละโงกบานจ้ะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อจ้ะพี่น้อง ป้องปายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า